สวัสดีค่ะ มาจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวกับยายนวลนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากจ้า ร้านนี้ค่ะประจำเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ วุ้นเส้นนะจ๊ะ เป็นลักษณะก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะมีพริกสดคั่วด้วยพริกอ่อนอร่อยจ้า มาทีไรก็ขาดไม่ได้เลย ผักจ้ะ ผักสดสดชอบ มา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  กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกวุ้นเส้นกันจ้า ลูกชิ้นเด้งเด้งก็อร่อยนะจ๊ะ แซ่บแซ่บค่ะ อร่อยกรอบๆ ผักโหระพา ผักสลัดนะคะ จะมีถั่วงอก มีมะระด้วย ชอบมากอีตรงพริกสดนี่แหละ เนี่ย เนี่ย คั่วนะจ๊ะ อร่อยค่ะ ถั่วงอกสดๆนะคะ ได้มาก็ขยุ่มใส่ชามเลยจ้า อร่อย มีใครชอบเหมือนกันไหมจ๊ะ มันก็คืออาหารเที่ยงที่เลิศรสจ้า แซ่บๆ มาแซ่บๆด้วยกันนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเที่ยงนี้ก็ลองดูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก มันเป็นน้ำตกเนื้อ น้ำตกหมูให้เลือกนะคะ อร่อยจ้า บ๊ายบาย แซ่บๆ